ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของอู่สินสมบัตินะครับ วันนี้เราก็มาเก็บงาน เล็กๆน้อยๆ เก็บงานจะเสร็จไปพร้อมกันเลยนะครับ ทั้งลูกทั้งแม่ อันนี้เราก็มาไล่เก็บสี ด้านล่างนะครับ ของ อู่อะไรเดี๋ยว อู่เสรีชัยนะครับ เดี๋ยวพื้นนี่ก็น่าจะได้เปลี่ยนแต่พ่นออกไปก่อน ตัวนู้นด้วยนะ ตัวนู้นด้วยนะ เอาน้ำไปขัดตรงนั้นก็ได้ไม่ต้องยกมา ให้มันพ่นรองพื้น มันพ่นแล้วมันไม่ล้าง อันนี้ก็วันพุธหน้าลูกค้านัดมารับรถแล้วนะครับ ต้องเร่งกันแล้ว ช่วงนี้รถจอดก็เก็บสภาพ ไปพังๆรถมา วันนี้เราก็มาจบขอบสแตนเลส วันนี้ช่างเหล็กเราเงียบเลยสงสัย ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ